คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนไม่ได้ทำงานอะไรมาก แต่กลับรวยขึ้นทุกปี ใช้ชีวิตสบาย มีเวลาไปเที่ยวพักผ่อน มีเงินลงทุน มีเวลานอนครบทุกวัน ในขณะที่บางคนทำงานหนักแทบตาย ตื่นแต่เช้ากลับบ้านมืดค่ำทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์ แต่ก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเวลา ไม่มีพลังจะใช้ชีวิต แล้วแบบไหนกันแน่ที่เป็นวิธีคิดที่ถูกต้อง คำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ใครขยันมากกว่ากัน แต่อยู่ที่รูปแบบของรายได้ และวิธีคิดของแต่ละคน คนทั่วไปมักจะคิดว่าถ้าอยากได้เงินเยอะขึ้น ก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น ทำโอที รับจ็อบเสริม ทำงาน2-3อย่างในเวลาเดียวกัน แต่คนรวยกลับคิดตรงกันข้าม เขาไม่ได้พยายามทำงานให้หนักขึ้น แต่เขาคิดว่าจะทำยังไงให้ใช้แรงน้อยลง แต่ได้เงินมากขึ้น เขาไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงจรของการทำงานแลกเงิน แต่เขาสร้างระบบบางอย่างที่สามารถทำเงินให้เขาได้ แม้ในเวลาที่เขานอนหลับ คนรวยให้ความสำคัญกับการสร้างทรัพย์สินมากกว่าการขายแรงงานของตัวเอง พวกเขาอาจจะเริ่มจากการทำงานเหมือนคนทั่วไป แต่พอมีรายได้ พวกเขาเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุน เพื่อสร้างรายได้รูปแบบใหม่ ที่ไม่ต้องลงแรงซ้ำๆทุกวัน รายได้แบบนั้นเรียกว่า passive income หรือรายได้แบบไม่ต้องทำงานตลอดเวลา เช่น ค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์ เงินปันผลจากหุ้น รายได้จากธุรกิจที่มีคนหรือระบบทำงานแทน รายได้จากการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ ที่ใช้ระบบอัตโนมัติ ในขณะที่คนทั่วไปพึ่งพา active income หรือรายได้ที่ต้องลงแรงถึงจะได้เงิน เช่น งานประจำ ขายของ ขับรถส่งของ ทำงานแลกเวลา รายได้เหล่านี้จะหยุดทันทีถ้าเราหยุดทำงาน คนที่มีแต่รายได้แบบนี้จะไม่มีทางรวยได้จริงๆ เพราะรายได้เขาถูกจำกัดด้วยเวลาและแรงของตัวเอง ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราทำงานวันละ 8 ชั่วโมง เราจะทำได้แค่ 8 ชั่วโมง ถ้าอยากได้เงินเพิ่มต้องทำงานเพิ่ม ซึ่งเราทำได้จำกัดอยู่ดี แต่คนรวยเขาไม่จำกัดตัวเองไว้แค่ 8 ชั่วโมงต่อวัน เพราะเขามีระบบหรือสินทรัพย์ที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงให้เขา ขอยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ สมมุติว่านาย A เป็นพนักงานบริษัท ทำงานเดือนละ 30,000 บาท ถ้าเขาหยุดงานเงินก็หยุดเข้า ในขณะเดียวกันนาย B เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้เช่า 10 ห้อง เขาไม่ได้ไปนั่งเฝ้าอพาร์ตเมนต์ทุกวัน แต่เขามีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 50,000 ถึง 70,000 บาท แค่จากค่าเช่า โดยแทบไม่ต้องทำงานอะไรเพิ่มอีกด้วย แล้วเขาก็เอาเงินนั้นไปลงทุนอย่างอื่นต่ออีกด้วย สุดท้ายรายได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่เขาใช้เวลาทำงานน้อยลง คนหนึ่งเอาเวลาไปแลกเงิน อีกคนเอาเงินไปสร้างสิ่งที่ทำเงินแทนตัวเอง ความลับของคนรวยคือเขาเข้าใจหลักการนี้ และเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือชื่อพ่อรวยสอนลูก คุณจะรู้จักโรเบิร์ต คิโยซากิ ซึ่งเคยเป็นคนธรรมดา แต่เขาเรียนรู้จากพ่อของเพื่อน ซึ่งเป็นนักลงทุน ว่าคนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานแทนเขา จากนั้นเขาก็เริ่มลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สร้างธุรกิจ เขียนหนังสือ แบรนด์ตัวเอง และวันนี้เขาไม่ต้องทำงานอีกแล้ว แต่ก็ยังมีเงินเข้ามาทุกเดือน หรือแม้แต่ในประเทศไทย คุณตัน ภาสกรนที เริ่มต้นจากเด็กชายขายของ แต่เขาใช้เงินต่อยอด สร้างแบรนด์ชาเขียวที่โด่งดัง แล้วต่อยอดเป็นธุรกิจอีกหลายอย่าง วันนี้เขาไม่ต้องยืนขายของเองอีกต่อไป แต่มีระบบ มีคน มีทีมงาน และมีรายได้แบบที่ไม่ต้องลงมือทำเองทุกวัน แล้วคำถามคือ คนธรรมดาแบบเราจะเริ่มได้ยังไง คำตอบคือเริ่มจากความคิดก่อนค่ะ ถ้าเรายังเชื่อว่าเงินจะได้มาต้องขยันแค่ไหนก็พอ เราก็จะวนอยู่ในกับดักของการทำงานหนักไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเราเริ่มเปิดใจว่ามีวิธีหาเงินที่ชาญฉลาดกว่านั้น เราจะเริ่มเปลี่ยนชีวิตได้อย่างช้าๆ เริ่มจากการเรียนรู้เรื่องการเงินมากขึ้น อ่านหนังสือบ้าง ฟังพอดแคสต์บ้าง ดู YouTube ที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุน แล้วค่อยๆ ลงมือทำ ต่อไปเราอาจจะเริ่มลงทุนเล็กๆ จากเงินเก็บเล็กน้อย แบ่งไปซื้อกองทุนรวม ลองลงทุนหุ้นแบบที่เราศึกษาไว้ หรือลองเริ่มทำธุรกิจออนไลน์เล็กๆ ที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ เช่น ขายสินค้าผ่านระบบ dropship หรือสร้างคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ซึ่งไม่ต้องใช้เงินมาก แต่ใช้ความรู้และความพยายาม สิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนจากการใช้แรงเพื่อหาเงิน ไปสู่การสร้างระบบที่หาเงินแทนเรา แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ระบบนั้นจะโตขึ้นเรื่อยๆ จากรายได้เล็กๆ จะกลายเป็นรายได้ที่มั่นคง และวันหนึ่งเราจะไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป คนรวยไม่ใช่เพราะเขาขยันกว่าเสมอไป แต่เพราะเขาคิดเป็น วางแผนเป็น และกล้าเริ่มต้นก่อน ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ แปลว่าคุณเริ่มคิดเหมือนเขาแล้ว และนั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด เพราะความรวยเริ่มจากความคิด ไม่ใช่จากเงิน ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ